โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome ที วี นะครับ อยู่ในเกม Resident Evil สอง เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาลองดูในส่วนของการทดลองเล่นกันครับ ในกรณีที่เรานั้นเจอไทแรนในฉากนี้นะครับ ในฉากนี้เขาให้เราหนีใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยกลับหันจะไปสู้กับเขานะครับ เราจะไปดูกันว่านะครับ เราจะสามารถฆ่าเจ้าไทแรนได้หรือเปล่านะ ครับหรือว่า Mr.x นั่นเองนะครับ
Where are you?
แคลร์อยู่นี่เชอรี่
Sherry? I'll be right there!
ฉันมาแล้ว เห็นไหมจังหวะนี้ต้องวิ่งหนีใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจะสู้กับมันนะครับ นี่ครับผม
Go, go, go!
ไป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 โอเคซัดไปสองหนอก โอเค อ่า เรียบร้อยครับ แน่นิ่งไปแล้ว นี่แน่เผาซ้ำอีกที เป็นไรไหม นี่ ซัดไปสองลูกครับ พร้อมกับปืนกลที่หัวนะครับ เอ๊ะ ล้มลงไปแล้วครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงมึง เอาเฮ้ย ฟื้นกลับมาละ ไม่ตายนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับ กระสุนเพลิงครับ เป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย เจอกระสุนกดเข้าไปเป็นไงบ้าง อ่า ล้มครับ ล้ม ยังไงฮะ ยังไงต่อฮะ อันนี้ นี่นะ นี่แน่ ไม่สถานเลยครับ มันก็แค่แน่นิ่งไปเฉยนะ ของก็ไม่มีให้นะ ตายไหม รอบนี้ต้องตายแหละ ครับเดี๋ยวผมจะลองรอบที่สามดูนะครับ ว่ามันจะตายหรือเปล่านะฮะ
Oh no.
ผมหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ แล้วใครจะฆ่ามันล่ะเนี่ย โอ้ย หลบได้ครับ โอ้ย นี่แน่ อ๋อ เบรกเลยครับ ไทแรนนี่ มันสามารถที่จะ regenerate ตัวเองได้ครับ ก็เลย ยิงไงก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือสรุปแล้วเราก็แค่หยุดมันได้ แต่ว่ามันก็ไม่ตายนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเอง ไม่ถึงสิบวิ เหมือนแบบหยุดแป๊บนึงแล้วก็เติมเลือดแล้วก็ regenerate ใหม่ครับ ไปเร็วเชอรี่ อย่าหยุด
Don't stop!
แล้วใครจะฆ่ามันครับ เร็วเข้า รีบไป
Keep going!
ยัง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 ตามมาอยู่นะครับโอเคเชอรี่นั่งยองยองรอแล้วไปเร็วเชอรี่โอเค เจอระเบิดของเราเข้าไปครับ สุดท้ายวิลเลียมก็มาฆ่านะครับ <laughs> โอเค
Daddy, no!
ครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำในส่วนของฉากแปลกๆหรือว่าอยากจะให้ผมทำในส่วนไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมฝากติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็ TWITCH เช่นเคยนะครับวันนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ครับ
Can you hear me?
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Claire? Claire, you have to get up. He's going to get us. Wake up! Wake up!
Wake up. Wake up. Open your eyes. Hold still. Not infected. What the?